สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story วันนี้นะคะ เข็มก็ไม่ได้มาทำคลิปวาดภาพใดๆนะคะ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์หรือว่าน้องๆนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับปากกานะคะ ในการวาดรูปนะคะ บน iPad หรือแท็บเล็ตนะคะ วันนี้เข็มก็จะมาพูดนะคะ ปากกานะคะ ที่เข็มเคยใช้ดีกว่านะคะ ปัจจุบันนี้เข็มใช้ปากกาที่คู่กับ iPad แล้วนะคะ แล้วก็ คือ บางท่านนะคะ งบน้อยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ รีวิวปากกาหลักสิบบาทนะคะ ที่เข็มจะเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ
Drawing Story.
ก็อย่างที่เข็มได้เกริ่นไปนะคะ ตอนต้นคลิปนะคะ มีน้องๆนะคะ คอมเมนต์มานะคะ ว่าพี่ใช้ปากกาอะไรในการวาดนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อ่า เล่มนี้อันนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ ต้องเล่ากันยาวเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เข็มก็ไม่ได้มีงบเยอะนะคะ แต่เข็มชอบมากเลยนะคะ กับการ อ่า เริ่มแรกนะ เข็มทำสติกเกอร์ไลน์นะคะ แล้วเข็มก็ชอบมากเลย แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะ เข็มก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการวาดนะคะ เมื่อก่อน แล้วก็เก็บตังค์ซื้อนะคะ ซื้อเป็นแท็บเล็ตนะคะ ของ อ่า แท็บเล็ตนะคะ ของ Samsung นะคะ แล้วก็ อ่า ปากกานะคะ เข็มก็ซื้อพวกปากกาแบบนี้นะคะ อันนี้ สิบ บาท ที่เข็มจำราคาได้นะคะ อันนี้นะคะ มันคล้ายๆกับปากกา iPad เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้นะคะ อ่า สองร้อยกว่าบาทมั้งตอนนั้นนะคะ อันนี้ อันนี้ที่เข็มใช้แล้วนะคะ ไม่มีกล่องให้เพื่อนๆดูนะ เข็มใช้มาแล้วนะคะ แล้วนะคะ เข็มก็ทำงานนะคะ เกี่ยวกับ อ่า ทำสติกเกอร์ แล้วก็เก็บตังมานะคะ ก็ได้เป็นซื้อเป็น iPad ได้ แล้วก็ซื้อปากกาได้นะคะ เพื่อนๆ อ่า สำหรับนะคะ น้องๆ เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเริ่มแล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะ ทุกคนแบบเริ่มง่ายๆเลยค่ะ อ่า เริ่มจากโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ อ่า แอปที่ใช้ในการวาดรูปเข็มก็แนะนำเป็น อ่า Sketchbook หรือ ibis Pen ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันใช้ฟรีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มเก็บตังค์นะคะ แล้วก็ค่อยมาซื้อนะคะ อย่างที่อธิบายไปปากกาหลักสิบแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเข็มจะทิ้งพิกัดไว้นะคะ ให้เพื่อนไปซื้อกันนะคะ อ่า จริงๆแล้วแอปวาดรูปนะคะ เมื่อก่อนวาดบนโทรศัพท์ก็ได้ เข็มก็เห็นหลายคนวาดตัวการ์ตูนบนโทรศัพท์มือถือนะคะ อืม ก็ เดี๋ยวเข็มจะถ่ายด้านหน้านะคะ ในการวาดรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ปูน Android นะคะ บนโทรศัพท์ของ Samsung นะ ที่จริงรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีปากกาของเขาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเข็มให้ดูก่อน ที่จริงแล้วเพื่อนๆสามารถ ปากกาที่เราซื้อมาหลักสิบนี้ใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่จำเป็นรุ่นที่มีปากกานะ แจ้งให้เพื่อนเข้าใจก่อนนะ อ่ะ เข็มเก็บตัวนี้ไปนะคะ เพราะเข็มจะไม่ใช้นะคะ อ่ะ เข็มจะมาเล่าตัวนี้ก่อน อ่า ความที่เข็มก็คืออยากรีวิวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่จริงแล้วนะคะ มันเหมือนปากกา iPad มันแต่ว่ามันต้องชาร์จแบตตรงนี้นะคะ
ก็เมื่อก่อนเข็มอยากได้มากเลย เพราะมันสามารถเก็บข้าง iPad ได้นะคะ ถ้าเข็มจำไม่ผิดก็ซื้อมา สองร้อย กว่าบาทนะคะ มันก็จะมีไฟนะคะ ตอนใช้งานก็มันจะเป็นไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ
วาดได้ทุกอย่างเลยนะคะ ข้อเสียมีอยู่สองข้อนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งนะคะ น้ำหนักของปากกานะคะ มันก็จะเป็นเส้นหนาตลอดนะคะ มันไม่เหมือนกับ iPad นะ ปากกา iPad เลยจริงๆอ่ะ มันสามารถลงความหนักเบาของเส้นได้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะ
เมื่อเพื่อนๆคะกดเปิดไฟตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้นะคะ เข็มก็อดรีวิวนะคะ เพราะเข็มไม่ได้ชาร์จแบตมานะคะ เพื่อนๆ ตอนแรกเลยนะคะ ที่เข็มตัดสินใจซื้อมานะคะ เพราะว่ามันหน้าตาแบบเหมือนปากกา iPad เลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เออลืมบอกข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะ ตรงหัวนะคะ ตรงหัวของมันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นหัวเหล็กนะคะ แล้วทีนี้เวลาเราขีดเขียนบนหน้าจอมันก็เลยเป็นรอยนะคะ เข็มก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นใช้ตัวที่เป็นหัวยางนะคะ อันนู้นแทนนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้แทนเลยนะคะ มันใช้ทั้งด้านบนได้แล้วก็ด้านล่างก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เข็มก็จะทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า นะคะ ข้างบนนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ มันก็ใช้ได้นะคะ ข้างล่างก็ใช้ได้นะคะ มันก็จะเป็นหัวยางแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ถนอมหน้าจอของเราด้วยนะคะ หน้าจอของเรานะคะ ก็จะไม่เป็นรอยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อ้าว เข็มลืมบอกไปนะคะ แอปที่เข็มใช้นะคะ เป็นแอป Sketchbook นะคะ อ่า เดี๋ยวเข็มจะลองวาดนะคะ ลองวาดให้เพื่อนๆดูนะคะ เข็มจะวาดยากหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าตาของเข็มนะคะ ตอนนี้อยู่ห่างไกลจากจอมากนะคะ เพราะมันฝางด้วยขาตั้งนะคะ อ่า หรือว่าเข็มจะวาดรูปแบบง่ายๆหน่อยนะคะ อืม วาดยากมองไม่เห็นเดี๋ยวเข็มจะวาดรูปง่ายๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เข็มมองไม่เห็นเลย อ่ะ เข็มวาดเป็นดอกไม้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะ ถ้าเราใช้โทรศัพท์เนี่ยเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะคะ เพื่อให้ อืม อันนี้ขนาดถือแล้วเข็มยังเอื้อมอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเราวาดด้านดอกไม้ เห็นไหมเพื่อนๆ มันก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็ฝึกวาดรูปทุกวันนะคะ จนกว่าเราจะชำนาญนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆมันจะมีหัวยางข้างบนนะคะ อันนี้ สิบ บาทเองนะคะ ถ้าจำไม่ผิด สิบ บาท เพื่อนๆหรือน้องๆก็ไปหาจัดกันได้นะคะ หรือว่าเข็มจะทิ้งพิกัดไว้ก็ได้ค่ะด้านล่าง ให้ดูว่ามันเป็นหัวยางนะคะ เดี๋ยวเข็มจะขอลองบน iPad นะคะ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เข็มขอ ใช้บน iPad เพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมว่าความแตกต่างนะคะ ข้อเสีย <coughs> ความแตกต่างนะคะ ข้อเสียนะคะ ข้อเสียของปากกานี้นะคะ ก็คือเราไม่สามารถความหนักเบาของเส้นนะคะ
ก็เมื่อกี้มันมีปากกา iPad เสียบชาร์จอยู่ด้านบนนะคะ เข็มเอาออกแล้วนะคะ เข็มขอลองเส้น ก่อนนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ เข็มจะลองวาดให้เพื่อนๆดูนะคะ ไหมวาดก็ได้เหมือนปากกาปกติ แต่ว่า มือของเรานะคะ จะสัมผัสพร้อมกับปากกาไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เราต้องยกมือขึ้น ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆหาถุงมือใส่นะคะเพื่อนๆ อืม เข็มก็วาดแบบ ทำปรับคลิปให้เร็วขึ้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้คือเข็มนะจะวาดให้ดีมันก็ยากหน่อย เพราะว่า คือเข็มอะอยู่สูงกว่า นะคะ แล้วก็มองไม่เห็น บังด้วยไอ้ขาตั้งกล้อง เข็มก็พยายามนะคะ จะแบบ วาดให้เพื่อนดูนะคะ ถ้าเข็มใช้สองมือนะคะ ตอนนี้ก็จะ เร็วกว่านี้นะ ดีกว่านี้นะคะ เพื่อนๆ อ่า นะคะ เข็มจะพยายามวาดตัวละครให้ดูนะคะ เข็มอยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันสามารถวาดได้และฝึกวาดได้นะคะ แม้จะมันราคาถูกเราก็สามารถลองทดลองวาด ฝึกวาดดู ได้นะคะ อ่า เข็มฝึก อ่า ลองใช้ด้านนู้นก็ใช้ได้นะคะ
อ่า เข็มก็มาทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ปากกาหลักสิบกับปากกาหลักสี่พันห้ามันคงจะแบบว่า อ่า เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าสิ่งนี้มันผลิตมาคู่กับ iPad อยู่แล้ว จะให้อันนี้จะดีเทียบเท่าเลยมันก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อ่า เข็มก็เลย อ่า อันนี้สำหรับ นะคะ เพื่อนๆลองฝึกในการวาดรูปดูก่อนนะคะ เมื่อเพื่อนๆเก่งแล้วมีรายได้แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นปากกา iPad ก็ได้นะคะเพื่อนๆ อืม อ่า เดี๋ยวเข็มให้ดูว่าถ้าเป็นปากกา iPad น้ำหนักมันก็ นะคะ มีหนักเบา มีหนักเบาแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะบังคับความหนักเบาเหมือนเราใช้ดินสอปากกาเลยบนกระดาษนะคะ แต่ อันนี้นะคะก็ได้แต่ความหนักอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือข้อเสีย และอีกอย่างหนึ่งบางทีเราแตะ นะคะ อืม อืม นะคะ ก็ ไม่ ไม่มีความหนักเบานะคะเพื่อนๆ อ่า แต่เข็มว่า สามารถวาดรูปฝึกวาดรูปเบื้องต้นได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สิบ บาทเองนะคะ ก็ไปลองฝึกกันได้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นไงกันบ้างคะ จบกันไปแล้วนะ อย่ามองทุกปัญหานะคะ เป็นอุปสรรคนะคะ อย่างที่เข็มบอกเริ่มง่ายๆนะคะ แค่ สิบ บาทค่ะ เพื่อนๆก็สามารถวาดรูปได้แล้วนะคะ ก็วันนี้ ก่อนจากกันไปกดไลค์กด Subscribe เข็มด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ